ໂອ້ มาเบิ่งว่ามันผู้ใด มาฟังฮันน่าฮ้องเพลงนำกันนะทุกคนเด้อผู้ใดเป็น FC เกียมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ โอเคบอ
เริ่มเลย
มา
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกๆคืน ก็คิดว่าดีขึ้นแล้ว จนบังเอิญที่เราได้มาพบเธอ เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล และเก็บมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมา ได้แต่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
ว้าวเสียงม่วนแท้
ขอบใจ
สุดยอดหลายสุดยอดหลาย ฮันน่าเนาะมุ้ยไผ่บูฮูจักเนาะฮันน่าอธิบาย มื้อนี้มาเจอกันแนะนำตัวก็ได้เอาแนะนำตัวก่อนซะ
แนะนำตัว แนะนำเลย สบายดี Hannah 4EVE จ้ะ
ฮันน่า 4EVE เนาะฮันน่า <laughs> เอา signature เนาะ
แม่ Hannah 4EVE
4EVE โอ้มื้อนี้เนี่ยสสินัดคิวฮันน่ามาได้เนาะขอมาได้1ชั่วโมง <laughs> มื้อนี้มาลาวมาเฮ็ดหยัง
กะ ดนๆได้พักเวียกเพราะปกติเฮ็ดเวียกทุกมื้อได้ก็เลยแบบเอ้ยได้โอกาสมาลาวก็เลยมาแวะหาอ้ายโอลาเลย
โอ้มาเป็นกำลังใจน้องๆนะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเป็นศิลปินเนาะกะฮันน่าให้กำลังใจน้องๆได้บ่
โดยการสำหรับน้องๆคนใดเนาะที่แบบบ่มีความมั่นใจในการร้องเพลง หรือว่าแบบบ่กล้าแสดงออกคือจากแฮนนาเองเนาะประสบการณ์ล้วนๆแฮนนาเป็นคนที่ร้องเพลงบ่เป็นเลยเนาะแล้วก็ เฮาก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆแล้วก็น้องๆคนใดเนาะที่อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองก็สามารถมาเรียนร้องเพลงกับไอโอลาได้เออเนาะ
โอ้ขายเครื่องให้อีกว้าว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 ได้ได้
ขายเครื่องให้เลยเออเพราะว่ามันจะได้เพิ่ม skill ให้กับเรานำ
อืม
สู้ๆเป็นกำลังใจ
สุดยอดเด้อ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพร้อมกันทุกคนเด้อบ๊ายบาย